คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามข่าวเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลค่ะไปดูกันที่ต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะช่วงนี้สถานการณ์ในยุโรปเนี่ยต่างก็จับจ้องกันไปที่อังกฤษค่ะเพราะว่าดูเหมือนว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณบอริสจอนสันนั้นอาจจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่เพราะมีกระแสเข้ามานะคะว่าเขาอาจจะเตรียมยุบการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีบวกได้แต่เป็นการบวกในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบนะคะบวกกันไปตลาดละเล็กตลาดละน้อยเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโดยรวมแล้วนักลงทุนก็อาจจะยังกังวลเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกแล้วก็เรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐด้วยพร้อมกันนั้นแล้วยังมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คือการที่ธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี อาจจะมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินลงในสัปดาห์หน้านะคะหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลกิจกรรมภาคการผลิตของเยอรมนีหดตัวลงเป็นเดือนที่เจ็ดในเดือนสิงหาคมนี่ก็เป็นภาพรวมในยุโรปมาดูกันต่อที่จีนกันบ้างค่ะล่าสุดเองกระทรวงพาณิชย์ของจีนเขาออกแถลงการณ์นะคะเป็นเรื่องสำคัญเลยบอกว่าจีนจะดำเนินการฟ้องร้องภายใต้กระบวนการยุติข้อพิพาทของ WTO หลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสหรัฐได้เริ่มเก็บภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าจีนมูลค่า สามแสนล้านดอลลาร์นะคะนี่ก็เป็นการโต้ตอบจากทางการจีนด้วยก็คงจะต้องติดตามท่าทีกันต่อไปเพราะว่าก็มีข่าวมาว่าเขาเตรียมจะเจรจากันกับสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คงต้องดูกันภายในเดือนกันยายนนี้จะเห็นหรือไม่กลับมาดูกันที่บ้านเรากันบ้างนะคะว่าด้วยเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ล่าสุดก็ยังคงส่งสัญญาณที่น่าเป็นห่วงเพราะว่ายังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตลอดทั้งปีนี้แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเองเนี่ยจากทางเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติเขารายงานภาวะสังคมไทยในไตรมาสที่สองค่ะพบว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสิ้นไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะไทยมีหนี้ครัวเรือนเท่ากับ สิบสาม ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกจุดสาม คิดเป็นสัดส่วนต่อ จี ดี พี เท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด สูงสุดในรอบ เก้า ไตรมาสนะคะหรือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยหนี้ครัวเรือนเนี่ยเริ่มปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คือดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และไตรมาสสองนะคะแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนื่องจากภาพรวมสินเชื่อธนาคารพาณิชย์เพื่อการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลเพิ่มขึ้นระดับสูงถึงร้อยละ เก้าจุดสอง ซึ่งไทยก็ไม่ธรรมดานะคะตอนนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือนสูงเป็นอันดับสองของเอเชียเข้าไปแล้วรองจากเกาหลีใต้และเราขยับมาเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกค่ะจาก เจ็ดสิบสี่ ประเทศทั่วโลกนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันค่ะ เอามาดูเรื่องที่อาจจะน่ายินดีบ้างนะคะสำหรับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าเป็นประจำเพราะล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีเฮนะคะเพราะว่าอาจจะมีการพิจารณาปรับลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าเพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน อธิบดีกรมขนส่งทางรางคุณสราวุธทรงศิวิไลนะคะบอกว่าวันที่ศุกร์วันวันศุกร์ที่หกกันยายนนี้ทางคณะกรรมการพัฒนาโครงสร้างอัตราค่าโดยสารระบบขนส่งทางรางเขาจะมีการพิจารณาอนุมัติมาตรการลดค่าครองชีพในการเดินทางแก่ผู้ใช้ระบบรถไฟฟ้าโดยในส่วนของการลดราคาค่ารถไฟฟ้านั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะง่ายๆก็คือการจัดทำตั๋วเดือนที่อาจจะลดราคาค่าโดยสารโดยเฉลี่ยแล้วก็อาจจะปรับลดราคาการเดินทางนอกชั่วโมงเร่งด่วนโดยจะลดราคาค่าโดยสารนอกชั่วโมงเร่งด่วนลงเนี่ยอาจจะมีการกำหนดเวลากันอีกครั้งภายใต้แนวคิดที่ รถไฟฟ้าทุกระบบเนี่ยจะต้องตรงกันนะคะในเรื่องของช่วงเวลา ถามว่าลดเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นค่ะคุณผู้ชมปกติแล้วนะคะราคาเฉลี่ยต่อเที่ยวสามสิบเอ็ดบาทเมื่อทำตั๋วเดือนอาจจะลดลงเหลือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อเที่ยวเป็นต้นนะคะก็ลดไปได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะยกตัวอย่างถ้าลดได้ห้าบาทวันหนึ่งเนี่ยเราเดินทางไปกลับก็ประหยัดได้สิบบาทคูณจำนวนวันในแต่ละเดือนเนี่ยก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเหมือนกันเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็น่าจะได้ทราบความชัดเจนกันนะคะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อนะคะกับนิวข่าวเที่ยงค่ะ